เค้กไก่หยองหรือเปล่า เค้กไก่หยองกำลังมานะครับ วันนี้เอื้อจะเปลี่ยนจากเค้กมาเป็นไข่ไก่กันครับ เอื้ออยากเปลี่ยนจากเค้กเป็นไข่ เพราะบางคนทำเค้กไม่เป็นไง แต่ไข่ต้มทำเป็นกันแน่นอนนะครับ โคตรง่ายไปดูกันเลยครับ ต้มน้ำใส่เกลือลงไปนะครับ น้ำส้มสายชูครับ แล้วก็ใส่ไข่ลงไปต้มนะครับ ต่อไปนะครับ เอาไข่ลงไปทอดนะครับ นี่จ้าได้แล้วครับ ต่อไปมาทำน้ำซอสนะครับ น้ำปลาครึ่งช้อนโต๊ะ ซอสถั่วเหลืองหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลมะพร้าวหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำเปล่านิดหน่อยนะครับ เอื้อเพิ่มน้ำตาลไปอีกครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ เคี่ยวให้มันค่อยๆงวดขึ้นเรื่อยๆนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ แล้วทิ้งให้เย็นอีกแป๊บหนึ่งมันจะเหนียวขึ้นทุกคน อ่ะนะครับ เราราดซอสลงไปเลยทุกคน นี่ราดซอสเป็นแบบนี้นะครับ ให้มันเคลือบเลย นี่เลยครับ ต่อไปพระเอกของเราไก่หยองนะครับเราก็เทไข่หยองลงไปเลย สาหร่ายนะครับ ใส่สาหร่ายลงไปด้วย เหมือนมากคลุกลงไปเลยแบบนี้ นี่ทุกคน นี่ อุ้ย เฮ้ยได้ว่ะ นี่ปั๊บ ปึ้ง นี่ ปั๊บ นี่ครับ เค้กไก่หยอง หรือเปล่า นี่ ลองชิมกันครับว่าเป็นยังไง อืม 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 ดูดิ อร่อย อร่อย ลองไปทำตามกันดูนะ ลองไปทำตามสูตรเอื้อนะ ไข่หยอง อืมน่ากินมากครับทุกคน นี่ ลองเอาไปทำตามกันดูนะ เอื้อมันไม่ยากนะครับ ดี